ไม่มีเงินไม่เป็นไร กองทุนทุ่งธรรมมีอยู่
ผมก็ดีแล้ว
เออ
ผมเฮ็ด
พี่ขันชัยก็ทำงานให้กับชุมชน พี่ขันชัยบอกมานะ
ครับครับ
ปรัชญาของพวกเราคือเฮ็ดโลด
เฮ็ดโลด
โคบเฮ็ดเลยได้นี่
ผมคุยกันอยากเฮ็ดแล้วผมเฮ็ดโลด
แต่สั้นมือแรงนี่ที่ไปหา
ครับไปเบิ่ง
มืออื่นเฮ็ดเลย
เอาเว้าเสียให้ฟรีนี่วะ
เอ้า มันมันไม่ได้ทำให้ฟรีจริงๆพี่อุทิศตนให้กับชุมชนมาตลอด การที่พวกเราได้ไปทำให้พี่ มันก็เป็นบุญกุศลเป็นบุญวาสนาของพวกเรา
แบบอยากคิด
ไม่ไม่ต้องคิดว่าฟรีคือเราไปทำให้อ่ะขอให้พี่บอกมาว่าพี่จะจะ
จากอยากได้ไป อยากได้ไปเฮ็ดเออ
จริงๆพี่ควรจะได้รับตอบแทนบ้าง
เป็นเป็นเป็นพิพิธภัณฑ์
นั่นแหละที่เราอยากจะสนับสนุนพี่เนาะ
เพราะว่าผมเฮ็ดที่ เริ่มเริ่มโครงการพิพิธภัณฑ์เลยนี่
นั่นก็แสดงว่าบ้านพวกเราทีมทุ่งธรรมก็ได้มีโอกาสร่วม กิจกรรมกับพี่ ใช่ปะ
โอ้ขอบขอบคุณเลยหลาย
งั้นพี่ก็ไม่ต้อง มีค่าใช้จ่าย ทีมงานเดี๋ยวผมดูแลเองพวกนี้มัน ทีมงานเขาขยันขันแข็งครับเพราะเขากินข้าวครับพวกนี้
กินแต่เรา
บอกไม่เราเราก็บ่กินนะ
สปอนเซอร์
หมายถึง
โคกจ้ะ
เอาเอา
เจ้า
เอาบอกว่าไอ้ โครงการไอ้ไอ้ผมเนี่ยผมสิ
โครงการอะไรครับ
โครงการไอ้ทุ่งธรรมของดร
อ๋อ
เริ่มเริ่มคิดต้นต้นเริ่มมาว่ากันไหน
โครงการทุ่งธรรมก็คือ ที่ดอนขี้คอนตำบลบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่ มันเริ่มต้นจาก แม่ชีคุณแม่ผมอยู่วัดหลวงปู่เหรียญวัดอรัญเนี่ยท่านอายุมากอายุเกือบเก้าสิบ ทีนี้แม่ชีพี่สาวสองท่านเนี่ยอยู่วัดห้วยลาด ก็สามสิบกว่าพรรษาก็เจ็ดสิบ เอ็ดกับเจ็ดสิบสอง แม่ชีเก้าสิบ เราก็ดูแล้วว่ามันจะเป็นภาระทางวัดนะพี่ ถ้าเกิดเจ็บป่วยเป็นผู้สูงอายุผมก็เลยนิมนต์ลงมาที่บ้าน แต่ปรากฏว่าท่านบอกท่านบวชมานานท่านเป็นมันย้ำลงมาเนี่ย
รู้จะให้คนลงมา
ผมก็พระท่านผมจะเปลี่ยนธงนายเป็นธงธรรมเด้อ แต่เฮ็ดให้เป็นวัดอรัญสองให้
เลยคอยคอยลงมา
ครับผมก็เลยไปทำศาลาแต่ว่าผมใช้แนวทาง
เห็นเห็นอยู่เห็นตั้งแต่สวีเดนอยู่
ครับก็เลยทำเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสถาปัตย์บ้านดินโคกหนองนา
ที่แรกผมนึกว่าเฮ็ดอยู่พุ่นผมว่าผมจะเข้าไปอยู่
หนองสองห้องบ่
บ่ไอ้ ผมแม่ตู้อยู่เหรอยายอยู่เหรอ
เออเออ ก็เลยกลายเป็นทุ่งนาเป็นทุ่งธรรม
มีบ้านกับหลังอยู่
เอ่อมีบ้านอยู่ประมาณเจ็ดหลังห้องครัวศาลา
ไม่ที่ไม่ที่สุดเลย
ครับก็ให้แม่ชีพี่น้องที่ ชุมชนที่อยากไปพักผ่อนพอคนตู้มีตู้ไปกินข้าวซุ้มกันนี่นะครับ แล้วก็ทำนาปลอดสารเคมีใช้น้ำหมัก ผลไม้สับปะรดบ้านเขานี่แหละ
อืมอืมอืม
แล้วก็ทำโคกหนองนาผสมผสานธนาคารน้ำใต้ดิน
ผมก็เฮ็ด สวนยอมมันก็เฮ็ดหลายเฮ็ดสวนกับสวนเพิ่น
ประมาณนั้นนะพี่ สรุปแล้วทุ่ง ทุ่งทำก็จะประมาณนั้นมีปลูกกล้วยปลูกอ้อยละกะ เอามาสู้กันกินพี่
เงินเงินมันมามันไปเหมือนกับวิธีวิธีมันพัง
เออ
วิธีผมมันทรายมัน น้ำท่วมทรายมันออกมัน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 พังทับลงสมไหม
อ๋อ โอ้ยดีใจที่พี่มาเยี่ยม
โอ้ผมจะมาหลายแต่เลยผมบอกไอ้ค่าไอ้ นี่ฮักก็เริ่มว่างนี่
ครับ
พอพี่ไปท่านกันแล้ววันนี้ผมเอาไอ้ จะจำอาจารย์ชวนเลยปะ
โชด
อาจารย์ชวนบุญแสนแสน
อ๋อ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 
มันนี่ก็มา
เออ
ผมเอาไอ้ไอ้ละเพิ่นมาเปิดไอ้
ไม่พอคุณ
แกลเลอรี่ไอ้ห้องห้องภาพให้เพิ่น
เออ
ลูกบ้านเพิ่นมันน่ะ
นั่น
ผม
วันนี้คันคันคันไซบ้านดินไปพร้อมนะเป็นศิลปะ
เวลา ผมผมก็เลยสิ
เออไม่ใช่
หาเงินทุนให้เพิ่นสักก้อนนึงโดยการขายรูปให้เพิ่นนี่ละ
อ๋อเราเราประมูลได้
ครับก็เลยว่าไอ้ ส่วนหมู่ส่วนพวก
อืม
ค่อยๆเฮ็ดไป เพื่อ บ้านเพื่อเมืองเพื่อลูกเพื่อหลานเขานั่นล่ะ
ครับ เอายิ่งยิ่งมีศิลปะอยู่แล้วก็เอาสถาปัตย์บ้านดินไปใส่แล้วก็ไปจัด ก็ยิ่งสวยตัวพี่
โอ้สุดยอด
กองทุนนิธิทุ่งธรรม เราสนับสนุนเรื่องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แล้วก็ยิ่ง เป็นพี่ขันชัยที่ทำงานให้กับชุมชนมาตลอดหลายปีเราก็ยิ่งดีใจ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
<laughs> เอาเอาบ้านดินวงกลมเนาะแล้วก็เอาเอาผลงานของอาจารย์
ไปใส่เลย
ไปใส่วางไว้ให้มันสวย ครับดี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  ดีใจดีใจ <laughs> ขอบคุณด้วยพี่นะ
ครับขอบคุณครับ